โอเคครับผมในคลิปนี้นะครับผมอัดต่อจาก part ที่ 2 เลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชม part ที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย พวกเราแยกย้ายกันไปสำรวจ มันอาจจะหลบอยู่ในนี้ก็ได้ รับทราบ ออกไปกันหมดแล้วแฮะ แล้วเธอจะเอาไงต่อ จอมโจรอาจจะหนีไปแล้วก็ได้ ไม่หรอกครับ พอดีมีที่ที่น่าสงสัยอยู่ที่หนึ่งนะครับ คุณสารวัตร เดี๋ยวผมขอตามไปด้วยนะครับ อ๋อ นั่นสินะครับ ผมลืมเรื่องนั้นไปเลย เดี๋ยวผมกลับมานะครับคุณหนู เรื่องอะไรนะเธอ สัญญาลูกผู้ชายแล้วมั้งคะ <laughs> อะไรเนี่ย สวนผัก นี่ครับ ของที่คุณหนูให้นำมาให้ ได้ครับ เสื้อเกราะกันกระสุน ขอบคุณมากเลยนะครับ ระวังตัวด้วยนะ คุณหนูเชื่อใจในตัวคุณมาก ถ้าคุณเป็นอะไรไป คุณหนูคงทำใจไม่ได้ ชีวิตของเรามีค่าแค่ครั้งเดียว ไม่เหมือนกันในเกม เฮ้ย ผู้คนตายเมื่อถูกฆ่าจำเอาไว้นะ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูแลคุณหนูก่อน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ผมจะตามมาสมทบทีหลังนะครับ หลังจากนี้คงประมาทไม่ได้แล้วสินะ สำรวจโกดังเก็บของนะครับ โกดังเก็บของที่นี่อย่างกับเขาวงกตเลยแฮะ คือเราใช้เสื้อเกราะกันกระสุนยังนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ สวมใส่เนี่ย เกราะกันกระสุน โอเคใส่แล้วนะครับ <laughs> เพิ่ม defensive โอเค สวย ผมว่าผมจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือ นี่ไงแค่นี้เราก็จะสว่างแล้ว มีทางลงอยู่ตรงนี้ โอเค ลงไปเลย <gasps> นี่มันทางระบายน้ำใต้ดิน มีร่องรอยคนมาด้วย จอมโจรต้องหนีทางนี้แน่ๆ ใช่แล้วครับ ก็เป็นทางเดียวกับที่พ่อเขาก็มาเช่นเดียวกันนะ ไม่รู้ว่าพ่อเป็นคนร้ายนะ เดี๋ยวนะ ผมอยากเซฟอะบันทึกข้อมูล โอเคครับผม เราบันทึกแล้ว เราน่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนไป อุ้ยนี่มันห้องอะไรอะทางลับนะครับ ขึ้นไปนะฮะ นั่นมันจอมโจรนี่นะ เท่านี้ก็จบแล้วสินะบ้านะ จอมโจรคือพ่ออย่างนั้นเหรอ ต่อไปก็พ่อหยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมกัน ทำไมลูกถึงมาที่นี่ได้ อะไรกัน ที่พ่อออกจากบ้านทุกวันนี่ก็เพื่อจะเป็นโจรอย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวก่อน ให้พ่อได้อธิบาย อธิบายอะไร ก็เห็นอยู่ผมผิดหวังกับพ่อจริงๆ ผมเคยชื่นชมพ่อเป็นตำรวจที่เก่งกาจ เชื่อว่าพ่อคนเดิมจะกลับมาในสักวัน เชื่อว่าวันที่เราได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาจะกลับมา แต่ดูสิ สิ่งที่พ่อทำอยู่ตอนนี้ พ่อขอโทษ แต่ความจริงคือ ชิซารุหลบไป เสียงปืน ใครเป็นคนทำกัน คิดว่าใครล่ะไอ้หนู เสียงนี่มัน โหแทนที่จะเดินหนีกลับเอาตัวเข้ามารับแทนอย่างนั้นเหรอ อะ ทำไมคุณเศรษฐีถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ หน่อยแน่แกมาที่นี่ได้ไงกัน พอดีมีคนบอกฉันมานะไม่จริงนะคนที่รู้จักที่นี่ก็มีแค่ฉันกับเรียกฉันเหรอเพื่อน ไม่จริงนะ แกหักหลังฉันเหรอ ฮ่าฮ่าใช่แล้วพอดีทางนี้เขาให้ค่าตอบแทนที่สูงกว่านะ โอ้โหตาชั่วร้ายมากสารวัตร เป็นอย่างที่คิดจริงๆสินะ โอ้ฉันละเกียจเด็กเส้นดีอย่างเธอจริงๆแต่ถึงรู้ก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะพวกแกพ่อลูกต้องตายที่นี่น้อยแน่แก โอ้ อะไรอะ ถึงตอนเป็นตำรวจแกจะเก่งกว่าฉันแต่สภาพแบบนั้นแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะฮ่าฮ่าฮ่าบ้าที่สุด ลาก่อนนะอดีตคู่หู พ่อลงไปโอ้โห เอาตัวเข้ามารับแทนพ่ออย่างนั้นล่ะ รักกันจริงๆเลยนะลองไปดูผลงานซะหน่อยละกันไม่ต้องหรอกเจ้านั่นโดนยิงเต็มๆเลยไม่มีทางรอดหรอกส่วนอีกคนก็บาดเจ็บขนาดนั้นปล่อยให้เป็นอาหารหนูท่อนั่นแหละพวกเราไปกันได้ละรีบเอาสมบัติกลับไปที่คฤหาสน์กันเถอะแผนของพวกเราจะได้เสร็จสิ้นสักทีฮ่าฮ่าฮ่า จอมืดละ พ่อชิซุรุ ตื่นขึ้นมาสิลูกชิซุรุ ชิซุรุ บ้าเอ้ยไม่น่าลืมใส่เกราะกันกระสุนเลยเรา No game over งั้นเหรอ ไม่นะ เกมจบแล้วนะครับ <laughs> ยังมา continue ต่อนะครับ ดีนะที่เรา save ไว้ โอเคผมเรามาเริ่มตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อนเข้านะครับ เดี๋ยวผมว่าผมใส่ สวมใส่ก่อน น่าจะเป็น item เนาะใช่ปะ เป็น item นะครับ แล้วก็ชุดสวมใส่เกราะกันกระสุน ตอนนี้คือสวมใส่ยังไง
2 hours later.
งงครับกว่าจะสวมใส่เป็นอ่ะการสวมใส่นะครับ ก็เราก็เข้ามาที่ตรงนี้สวมใส่ แล้วกดเข้าไป เป็นสวมใส่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอาวุธมี shield มี head มี body นะครับ แล้วเราก็เลือก เอาเกราะมาใส่ โอเค ตอนแรกไม่รู้ใส่ยังไงนะ มาศึกษาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ใส่เกราะไปละ ไป พร้อมลุยนะครับ น่าจะเป็น cutscene แบบเดิม โอเคเนี่ย มาเจอพ่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต skip เลยเนาะ เพราะเราอ่านไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเมื่อกี้เราก็ตายแบบโง่ๆเลย คิดว่าใส่เกราะแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่เกราะ โอเคพ่อโดนยิงนะครับ เสียงนี่มัน ก็ถึงว่านะครับ ว่าทำไมเกมก็ถึงเตือนให้เราแบบใส่เกราะใส่เกราะ เพราะชีวิตมีเพียงแค่ชีวิตเดียว ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะ พลาดอย่างอื่นเนาะ มันพลาดตรงที่ลืมใส่เกราะนี่เอง ใส่ไม่เป็นนะครับตอนแรก เอาตัวเข้ามารับแทน โอเค ตรงนี้เสร็จละ ตัวยิงเต็มๆนะครับ น่าจะเป็นบทต่อจากเมื่อกี้เลยคิทาโร่เตือน โอเค ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีผมใส่เสื้อเกราะกันกระสุนมา แต่ว่าที่นี่ที่ไหนล่ะครับ เราตกมาจากหลุมด้านบนน่ะ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก ทำใจดีๆไว้นะครับ ไม่สิ ต้องรีบพาไปรักษาด่วน ไม่ ลูกต้องรีบไปหยุดเจ้าพวกนั้นก่อน ไม่อย่างนั้นแม่กับลูกต้องแย่แน่ อะไรนะ ทำไมถึงแม่เกี่ยวข้องด้วยล่ะ ก็เพราะว่า เสียงอะไรนะ สงสัยอุโมงค์ระบายน้ำเก่ามาก ทำให้น้ำไหลท่วมฉับพลันน่ะ เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วล่ะ โอ้โห โอ้โห มีเวลาด้วยนะครับ มีเวลาจับอยู่ที่1นาทีสำหรับท่อระบายน้ำนี้ อ๋อ นี่มีเชือก ผมว่าเราก็แค่เดินเดินไปเรื่อยๆสินะ เนี่ย เหลือ4วิ เอ้ย 14 วิ เอายังไม่หมดเหรอ โอเค เราตรงไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้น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  เกือบตายท่อน้ำ เหมือนลุงหนวดเก็บเห็ดในตำนานเลยนะครับ อะไรเนี่ย มาริโอเหรอ นั่นสินะ ฮ่าฮ่า พ่อเป็นไรไหมครับ เลือดยังไหลไม่หยุดเลย พ่อไม่เป็นไร เอานี่ไป อะไรกันครับเนี่ย นี่มันชื่อโรงพยาบาลกับเบอร์ห้อง ที่ที่แม่อยู่ตอนนี้ไงล่ะ ว่าไงนะ แม่เป็นอะไร ทำไมถึงอยู่ในโรงพยาบาล แม่ก็ป่วยเป็นโรคร้ายแรงน่ะ ถึงจะรักษาได้ก็จริง แต่ก็ต้อง ใช้เงินเป็นจำนวนมากเลยนะ ว่าไงนะ แล้วทำไมแม่ไม่เคยบอกผมเลยนะ แม่เขาไม่อยากให้เป็นภาระกับพวกเรานะ แม่เลยตัดสินใจออกจากบ้านไป จริงๆ พ่อก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้เอง กว่าพ่อจะหาแม่เราเจอก็ใช้เวลา นานโขเลยนะ งั้นที่พ่อออกจากบ้านทุกวันก็เพื่อพ่อไม่ได้เชื่อหรอกนะ ว่าอยู่ดีๆ แม่เขาจะเกิดเบื่อพ่อนะ พ่อก็เลยพยายามออกตามหาทุกวันทุกวัน จนในที่สุดก็เจอแม่ที่กำลังป่วยอยู่ แต่พ่อเองก็ไม่ได้มีเงินมากมาย ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะทำไงดี เจ้าสารวัตรนั่นก็ได้ยื่นข้อเสนอมาว่าถ้าสามารถแย่งสมบัติทั้ง3ชิ้นได้ แล้วเอาไปส่งคืน เขาก็จะให้เงินสำหรับรักษาแม่น่ะ แล้วเจ้านั่นก็จะมีผลงานได้ชื่อเสียง แล้วก็ลาภยศยังไงล่ะ ยิ่งตอนนี้ไม่ค่อยมีผลงานอยู่ด้วยก็เลอะ พ่อเตือนสิครับ ใครมาน่ะ เดี๋ยวก่อน พวกคุณเป็นใคร ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คนพวกนี้เป็นคนของดิฉันเอง เขาจะพาตัวคุณพ่อไปรักษาเอง ขอบคุณนะ แต่ว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นพ่อฉันน่ะ มีอะไรเกี่ยวกับรุ่นพี่ที่ฉันไม่รู้บ้างเหรอคะ ว่าแต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ว่าแต่รุ่นพี่ต้องรีบแล้วนะคะ พวกสารวัตรจะเปิดแถลงการเรื่องสมบัติที่แย่งคืนมาได้แล้วค่ะ จะทำไงดีคะรุ่นพี่ แน่นอนว่าต้องไปเปิดเผยความจริงทั้งหมดนะสิ โถงจัดแสดงชั้นหนึ่งนะครับ เศรษฐีถึงทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ ตอนนี้สมบัติทั้ง3ชิ้นที่ถูกจอมโจรขโมยไปนั้น ทางตำรวจได้นำสมบัติทั้งหมดกลับมาได้แล้วครับ ทั้งนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านสารวัตรมากๆเลยนะครับ ที่ท่านสามารถนำสมบัติทั้งหมดกลับมาได้ ผมจึงอยากตอบแทนความดีของท่านครับ โอ้ ไม่ต้องหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกเราตำรวจอยู่แล้วครับ ที่ต้องช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางตำรวจสามารถระบุตัวจริงของจอมโจรได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวจริงของจอมโจรก็คือพ่อของเด็กหนุ่มคนนี้เองครับ แล้วเขาก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย โอ้ ตำรวจทุกนายเข้าไปจับกุมเด็กคนนี้ซะ ช้าก่อนค่ะทุกท่าน ทำไมล่ะครับ คุณหนู หรือว่าคุณหนูก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยอย่างนั้นเหรอครับ นี่คุณคิดว่าคนระดับดิฉันจำเป็นต้องขโมยด้วยเหรอ ก็จริงครับ ถึงพ่อผมจะเป็นคนขโมยสมบัติ แต่เบื้องหลังแล้ว คนร้ายตัวจริงก็คือคุณสารวัตรกับคุณเศรษฐีครับ อะไรนะ ทุกคนอย่าไปเชื่อนะครับ เขาก็แค่พยายามทำให้ตัวเองพ้นผิดเท่านั้นเองครับ เธอพูดอย่างนั้นน่ะไม่ได้นะ เธอต้องมีหลักฐานด้วยรู้ไหม เจ้าหน้าที่ทุกนายเข้าจับกุมตัวเขาเดี๋ยวนี้ ช้าก่อนครับ หลักฐานน่ะผมมีอยู่แล้ว ข้อแรกคือคนร้ายที่ฆาตกรรมนักข่าวที่พิพิธภัณฑ์กับนักวาดซีจี นั่นก็คือ ตามที่ผมคิดนะ คนที่แทบจะไม่ได้อยู่เลย คือเศรษฐีครับ เพราะว่าไอตอนพิพิธภัณฑ์น่ะ เศรษฐีก็เดินออกมาจากแถวๆห้องน้ำอ่ะ ผมว่าใช่ มา ใช่หรือเปล่าเอ่ย อะไรกัน ไม่จริงนะ คิดดูดีๆแล้วคนที่มีโอกาสฆ่าทั้งสองคนมากที่สุดก็คือท่านเศรษฐีนะครับ ก่อนเกิดเหตุคดีแรกท่านก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเนี่ยที่ผมพูดถึงตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะไปพบศพรุ่นพี่นักข่าว ฉันก็เดินสวนกับเขาหน้าห้องน้ำค่ะ ใช่แล้วล่ะครับ คดีนี้ถ้าไปถามคุณตำรวจที่อยู่แถวหน้าห้องน้ำก็ไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนแรงจูงใจดิฉันได้มาจากการสืบข้อมูลเกี่ยวกับนักข่าวที่ถูกฆ่าตายในวันนั้นค่ะ นักข่าวคนนั้นได้มีข้อมูลการเงินของคุณ และไม่อยากให้ใครรู้สินะคะ ถึงได้ฆ่าเขาเพื่อปิดปากน่ะ ส่วนคนที่2ฆ่าแบบไม่สนเป้าหมาย เพื่อป้ายความผิดให้กับจอมโจร ส่วนหลักฐานก็คือเขาอยู่ในห้องครัวที่มีการเสิร์ฟอาหารให้แขกด้วยพอดี โอ้ ที่เราไปเจอในห้องครัวสินะ แล้วก็มี2พ่อครัวที่เป็นพยานโอเคครับ แก ทำไมถึงเข้าข้างพวกมันล่ะ พวกเรานะครับถึงจะทำงานเพื่อเงิน แต่ก็ไม่อยากทำงานให้คนชั่วหรอกนะ เอ้ย นี่ไงพวกเชฟมานะครับ ที่สำคัญคือจอมโจรไม่เคยใช้อาวุธสังหารใครเลย ใช้แต่ยาสลบ ทั้งที่มีโอกาสสังหารอยู่ตั้งหลายครั้งแท้ๆนะครับ ใช่นะ เพราะจอมโจรใช้แต่ยาสลบนะครับ ส่วนที่2มีบางอย่างที่น่าสงสัยในสถานที่จัดงานถึง2ครั้งนั่นก็คือ ระบบรักษาความปลอดภัยครับ คิดดูนะครับว่าในครั้งแรกระบบรักษาความปลอดภัยนั้นไม่สามารถใช้การได้ เป็นเพราะอะไรอย่างนั้นหรอครับ หรือว่าตอนที่โดนตัดไฟ ใช่แล้วครับ เพราะไฟโดนตัดก็เลยทำให้ระบบรวน แต่ท่านเศรษฐีก็ยังนำมาใช้ที่บ้านอีก ทำให้จอมโจรสามารถเข้ามาขโมยได้โดยง่าย เพราะว่ามันใช้ระบบเดียวกัน เหมือนกับว่าท่านจงใจถูกแฮ็กเลยนะครับ แถมการจัดงานแบบใหญ่โต เหมือนจงใจเรียกจอมโจรมานี่ ยังดูไม่น่าสงสัยพออีกหรอครับ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าไปขโมยของของฉันเองเพื่ออะไรกันล่ะ นั่นสินะครับ ข้อสุดท้ายนั่นคือเศรษฐีทำทั้งหมดก็เพื่อ <laughs> หาเพื่อน เพื่อโชว์ระบบรักษาความปลอดภัย น่าจะเพื่อเงินเนาะ คำตอบง่ายๆก็เพื่อเงินเลยครับ ผมน่ะเคยเห็นข่าวอยู่นะว่าเศรษฐีชื่อดังคนหนึ่งกำลังจะล้มละลาย แต่ถ้าเกิดสืบดูก็คงจะรู้ได้ไม่ยากว่าเป็นใคร ส่วนเรื่องสมบัติทั้ง3ชิ้นที่ฉันได้ให้คนของฉันไปตรวจสอบ พบว่าเป็นแค่ของที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกให้ผู้คนเชื่อในเรื่องลายแทง โอเคครับ ซึ่งคุณเศรษฐีได้ทำเลียนแบบขึ้นมาอีกมากมาย เพื่อนำไปหลอกขายลายแทงขุมทรัพย์ปลอมๆในตลาดมืด ใช่แล้วล่ะครับ ยิ่งวางแผนเพื่อให้จอมโจรขโมยไป ก็ยิ่งทำให้ผู้คนมากมาย เชื่อว่าเรื่องลายแทงขุมทรัพย์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ต่อให้เป็นของเลียนแบบก็คงจะขายได้อยู่ดี โอ้ รู้สึกแบบฉลาดอะยังไงก็ตามดิฉันก็มีเครื่องดักฟังติดไว้กับเสื้อเกราะของรุ่นพี่ ที่ได้ยินการวางแผนสุดชั่วร้ายของคุณเศรษฐีกับคุณสารวัตรในท่อน้ำทั้งหมด จะลองฟังดูไหมล่ะคะ หน่อยเน่ พวกแก หน่อยแน่ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ โอ้โห ทำอะไรนะ อะระเบิดอย่างนั้นเหรอ ทุกคนตั้งสติก่อนครับ รีบออกจากที่นี่เร็วเข้า เอาไงดีล่ะ พวกสารวัตรวิ่งหนีไปทางโกดังแล้ว เธอหนีไปก่อน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจบเรื่องราวทั้งหมดเอง ได้รับปืนพกตำรวจที่ตกอยู่ข้างทาง เราต้องทำอะไรไหม พวกคุณหนีไม่รอดหรอกนะ ตำรวจปิดล้อมด้านบนไว้หมดแล้ว ต่อยแน่ เพราะแกเอาลูกมันมา เรื่องทั้งหมดเลยเป็นแบบนี้ ปิ้ว ไอ้คนทรยศ แกมันเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ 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 คิดจะทำอะไรนะคุณสารวัตร โหเด็กน้อยอย่างแกไม่กล้ายิงฉันหรอกแน่จริงก็ยิงมาสิ อารมณ์ บ้านะเทคนิคมันกระโดดด้านข้างแบบจริงจัง <laughs> กระสุนหมด จากนั้นตำรวจก็เข้าจับกลุ่มสารวัตรรวมถึงพ่อของเราด้วยแต่ก็ต้องพักรักษาตัวจากการโดนยิงส่วนทางด้านแม่นั้นผมก็ได้รับเงินรางวัลจากการจับกุมคนร้ายรวมถึงการช่วยวงเล็บเปิดยายรุ่นน้องวงเล็บปิดคุณหนูเศรษฐีชื่อดังเป็นเงินจำนวนมากทำให้ค่ารักษาแม่ผมนั้นไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปจนแม่สามารถกลับบ้านได้บางครั้งพวกเราก็ไปเยี่ยมพ่อบ้างในคุกพ่อเป็นนักโทษประพฤติตัวดีแถมคดีทั้งหมดก็โดนบงการโดยสารวัตรทำให้ได้ลดโทษลงมาเยอะอีกไม่นานครอบครัวของเราคงได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีปิดคดี เฮ้ยจบแล้ว มี story นะครับ นี่คือคนที่ทำเกมนะ นี่เป็นเกมแรกเลยนะครับที่ผมสามารถเล่นได้จนจบนะครับคือ <laughs> เล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะจากประวัติของเรานะครับ เฮ้ยมี Special Thanks ด้วย HTZ Studio นะครับ โอเคครับ Music นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเครดิตเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เพื่อนผมทำนะครับ ผมว่าเนื้อเรื่องก็แบบเข้มข้นดีนะ ใช้ได้นะครับเล่นเพลินๆ ประมาณ 2-3 part จบนะ ระยะเวลาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเค thank you for playing นะครับ เรียบร้อยนะครับผมคือตอนนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะครับผมเดี๋ยวผมลองไปถามเพื่อนก่อนนะว่าจะเปิดให้ลองโหลดเล่นหรือเปล่านะครับถ้าเกิด เปิดให้โหลดเล่นนะครับก็จะมีลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับก็สามารถไปโหลดเกมนี้แล้วก็มาเล่นกันได้นะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บายจ้า